คำรณพารวยด้วยเกษตร ตอน ผักพื้นบ้านกำลังฟื้นกลับคืนมาอย่างแรงณปัจจุบันนี้เนอะ <laughs> จะบอกคือ
งามป่าเขาลำเนาห้วยทาน น้ำตกใสเย็นซ่านพื้นแผ่นดินลานนาไทย สวยเอื้องสาวหมู่เฮาซึ้งใจ บ่แต่งเติมเสริมใส่ก็งามบาดใจบาดตา
ไปดูแปลงสาธิตทดลองการปลูกผักพื้นบ้านแบบปรับปรุงพันธุ์ให้ได้มาตรฐานของบริษัทอีทเวสซีดจำกัดศรแดงซึ่งเป็นบริษัทปรับปรุงพันธุ์พืชพันธุ์ผัก เบอร์ต้นๆในเขตร้อนของโลกที่เขามีอายุยืนยาวมานานถึง สามสิบห้า ปีแล้วที่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่
วันนี้ สามสิบห้า ปีของ อีทเวสซีดเนี่ย เรามีสโลแกนว่าอะไรนะฮะเพาะอะไรนะฮะ
เพาะด้วยใจให้ยั่งยืนค่ะ
อ่านะครับเราใช้พืชเนี่ยนะ ทำให้มันยั่งยืนอะไรหลายๆอย่างที่เกี่ยวกับผักพื้นเมือง นะ
ค่ะ
ซึ่งวันหนึ่งมันหายหน้าไปแต่วันนี้มันกลับมาในรูปแบบที่ที่เรียกว่ายั่งยืนอ่ะปกติแล้วนะครับถั่วแปบเราจะเห็นว่ามันเป็นสีเขียวสีเขียวอ่อน
ค่ะ ใช่
แต่นี่เป็นแปบสีม่วงมันมายังไงครับ
ถั่วแปบสีม่วงนี่ก็คือเป็นถั่วแปบที่ไม่เขาเรียกว่าปลูกได้ทุกฤดูค่ะ
อือฮึ
ก็จะ ปลูกประดับก็ได้กินก็ได้ทางเหนือจะชอบกินถั่วแปบ
อือฮึ
เอาไปยำถั่วแปบอร่อยมากค่ะ
อ่า สีม่วงมันบ่งบอกถึงสารอะไรนะฮะ
สารแอนโทไซยานินค่ะตัวนี้จะมีสารต้านอนุมูลอิสระสูง
อ่าสูงกว่าสีเขียว
ค่ะ สูงกว่าสีเขียวแน่นอนค่ะ
อ่าฉะนั้นเรามาที่นี่จะเห็นม่วงๆเยอะนะครับตรงนี้คือการทรมานพืช
ยังไงคะ
นี่ไงปลูกกับหัวลง
<laughs>
เนาะ
เนี่ย
ตี
พืช
กลับ
ลังกาค่ะ
กลับหัวพืชกลับหัวนะครับ
หัว มันดียังไงคะ การปลูกแบบนี้อะค่ะ
ตรงนี้ก็จะเห็นว่าเราปลูกพืชได้สองชนิด
อืม
ค่ะแล้วก็ประดับได้ค่ะ
อ๋อประโยชน์ของทำแบบ
นะครับ
ค่ะ
นี้นะคะ
ใช้พื้นที่น้อยก็ได้
ใช่ค่ะ
นะในคอนโด
แขวนลงมาประดับหน้าบ้าน
อ่าฮะ
ค่ะกินก็ได้ประดับก็ได้ค่ะอันนี้เป็นมะเขือจานม่วงค่ะ
อ่าฮะ นี่เรามีการ ปรับ อะไรมันบ้างครับให้มันดูดีขึ้นเนี่ยจากพื้นบ้านแท้ๆเนี่ยเราปรับอะไรมันฮะ
เออตรงนี้เราจะยังคงอนุรักษ์ให้เหมือนเดิมแต่ว่าที่เราจะปรับปรุงก็คือว่าในเรื่องของความสม่ำเสมอ
อ่า
คัดพันธุ์ให้สม่ำเสมอขึ้น
อืมอืมอืม
ค่ะแล้วก็ในเรื่องของรูปทรง
อืม
ค่ะก็ยังเป็นทรงเดิมๆเนาะแล้วก็สีเดิมๆที่ ชาวบ้านเราเคยทานแบบไหนก็แบบนั้นในเรื่องของคุณภาพในเรื่องของเมล็ดพันธุ์ก็ต้องมีความงอกสูง
อ่า ครับ อือ
ผักพื้นบ้านของไทยคุณค่าอเนกอนันต์แต่เมื่อเราหันไปพึ่งพาผักที่มาจากเมืองนอกมากเกินไปก็ทำให้คนไทยลืมเลือน
ผักพวกนี้บางทีอยู่บนดอย
ผักอะไรคะพี่
นี่ไง ผักอะไรแมวนะฮะ
ผักกาดแมวค่ะ
ผักกาดแมวนะครับ
ค่ะ
เราไม่ค่อยเห็นเนาะ
ไม่ค่อยเห็นค่ะ ตรงนี้ก็ถ้าเป็นบ้านเราก็เรียกว่าผักกาดชุนฉาย
ชุนฉายนะ
ชุนฉายก็จะเป็นผักกาดเขียวปลีค่ะ
กาดเขียวปลี
กินที่ใบเหรอคะ
กินกินทั้งต้นเลยค่ะ ก็เอาแกงค่ะ
สวัสดีครับอ่าอันนี้มิสเตอร์ไซมอน
ครับจำได้ครับ
ไซมอน
จำได้ถูก
Can you speak English ครับ <laughs> มุมมองของเรานะครับ ต่อเมล็ดพันธุ์ในพืชพืชพันธุ์ในเขตร้อนเนี่ย เรามองยังไง การต่อสู้มันก็เยอะฮะ
ก็เราต้องแต่เราเน้นคุณภาพแล้วก็ พยายาม พยายามคิดถึงเข้าใจเกษตรกรถ้าเราเข้าใจเกษตรกร มันแล้วก็ตอบ ให้ให้ตอบสนอง ตามความต้องการของเกษตรกรได้ตลอดมันก็สำเร็จแน่นอน
เราไม่เอาเปรียบเกษตรกร
ไม่เอาเปรียบเราก็ต้องสร้างมูลค่าเพิ่มสำหรับเกษตรกรเกษตรกรก็มีรายได้ดีรายได้เพิ่ม เราก็มีรายได้เพิ่มเพื่อลงทุนในงานวิจัยต่อไป
การกลับมาของผักพื้นบ้านครั้งนี้เพราะสภาพสังคมกำลังหมุนกลับมาสู่วิถีไทยวิถีเดิมที่สังคมไทยและสังคมเทศต้องการ
เราปรับปรุงเราวิจัยตลอดเวลา
วิจัยตลอดเวลาเราก็ลงทุนประมาณ สิบสองถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของของยอดขายเราก็ลงทุนในใน ในในวิจัย
ณณวันนี้นะครับในเขตร้อนเนี่ยพืชเขตร้อนพืชผักเขตร้อนเนี่ย การแข่งขันมันก็ขั้นสูงนะเราเนี่ยอยู่ในลำดับที่เท่าไหร่ของการแข่งขันที่เราเชื่อว่า
ก็ใน ใน Southeast Asia เราเป็นที่หนึ่ง
อ๋อ
ที่อินเดียก็ เป็นที่สาม แล้วมันก็เป็น อันนั้นก็เราไม่สนใจอะไรเราก็พยายาม ทำดีที่สุดแต่เกษตรกร ชอบสินค้าของบริษัทมันก็ที่หนึ่งมาเอง ที่หนึ่งหรือที่สองก็แล้วไปมันก็เป็น เราไม่ใช่ เป็นที่หนึ่งหรือที่สองมันไม่สำคัญเราพยายาม สร้างผลิตเมล็ดพันธุ์ที่คุณภาพดีที่เกษตรกรต้องการ
เบอร์หนึ่งเบอร์สองท่านบอกไม่สนใจอ่ะ แต่ว่า <laughs> ขอให้คนพอใจแล้วกัน <laughs> ใช่ไหมอ่ะ Are you okay?
Yes.
<laughs>
โอ้เปียง
โอ้โห สุดยอดนะ เห็นไหมครับเออเต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้น เราจะเพาะตรงไหนปลูกตรงไหนนะครับในสวนในในรั้วในไอ้กระต๊อบหลังคาบ้านยังทำได้ เอ่อเราเคยเห็นแจ็คผู้ฆ่ายักษ์แต่นี่คุณไซมอนนะครับเป็นผู้เนรมิต หลังคาให้สวยงามเห็นไหมฮะ
ปลูกผักตักน้ำตำข้าวนี่คือเรื่องราวโบราณธรรมา ปัจจุบันปลอดสารพิษจ้า จึงจะสมราคาสมค่าอัปเดตเหตุการณ์ สรุปไปสรุปมาสรุปว่าจะอี้ สังคมก็เป็นวัฏจักรเวียนวนอยู่อย่างนี้เดี๋ยวมีเดี๋ยวหมดพอหมดก็ทำให้มีขึ้นมาอีกดุจเดียวกับผักพื้นบ้านไง I will tell you
ท้ายสุดตบท้าย
ป้าบป้าบป้าบนะครับตบท้ายได้ความว่าเชียงใหม่ของเรานะครับ ดีทุกอย่างไม่ว่าธรรมชาติไม่ว่าผู้คนไม่ว่าเมล็ดพันธุ์ณวันนี้นะครับมันเกิดขึ้นแล้วที่จังหวัด
เชียงใหม่
<laughs>
เป็นกสิกรบางอ่อนอย่าเปลี่ยนใจ พี่มีรักภักดีไว้ให้ถึงตายก็ไม่เปลี่ยนแปลง
คำรณ หว่างหวังศรีพรดกสพารวยด้วยเกษตรเกษตรผักพื้นบ้านที่ปลูกได้ทุกที่ทั้งในอากาศบนดินยันคอนโดหรือในน้ำ หรือจะปลูกให้ใหญ่ๆโตๆเป็นเชิงการค้าก็ได้เนอะ <laughs> จะบอกเออปรินปริน
อย่างนี้สิใช่คนไทยทำ
กสิกรแข็งขังเป็นกระดูกสันหลังของชาติไทยจะเรืองอำนาจเพราะไทยเป็นชาติกสิกรรม
อย่างนี้สิใช่คนไทยทำ
กระดูกสันหลังของชาติไทยจะเรืองอำนาจเพราะไทยเป็นชาติกสิกรรม
อันชีวิตของกสิกรนั้น
ต่างยึดถือความขยันมั่นหนักหนา